ไงเนาะ
ใส่ล่ะ แอคชั่นค่ะแม่ ปังๆค่ะแม่ <laughs> เสวนากันพี่น้องจ้ามื้อนี้บ่มีแนวเว้า มาฟังนะจ้า
<laughs>
พี่น้องก็อยากว่าข้าศึกโจมตีข่อย ข้าศึกโจมตีข่อยเหมือนเวลาข่อยสิเบิดแล้วเหลืออีก5 นาทีเฮ็ดจั่งใดพี่น้องข้าศึกโจมตีทันบ่น้อเวลาเฮ็ดงานวันนะมื้อนี้วันพามาหาเรื่องอีหยังตีเรื่องข้าศึกโจมตี <laughs> โอ้ข้าศึกโจมตีมันแหมพี่น้องอยากหัว สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้วันสิมาฮาฮาอีกแล้วฮาอีกแล้วพี่น้องจ๋าฮาอีกแล้วฮาเรื่องอะไรรู้ไหมคะฮาเรื่องอะไรรู้ไหมมันอยากหัวอยากหัวแฮงพี่น้องจ๋าข้าศึกโจมตีวันเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ พี่น้องข้าศึกโจมตีวันบัดนี้เวลาพักวันก็สิเบิดแล้วเฮ็ดจั่งใดพี่น้องตาอยากหัวบ่เฮ็ดจั่งใดฮือคือบ่